ในคลิปนี้นะคะจะพามาดูวิธีการเก็บเอวกางเกงยีนเข้า 7 นิ้วนะคะ ว่าเรามีขั้นตอนในการทำยังไงบ้าง เนื่องจากว่าอันนี้เป็นคำถามจากนักเรียนในคอร์สอันนะคะ และอันก็พอดีมีกางเกงตัวอย่างนะคะ เลยจะเอามาอธิบายให้ฟังว่าเราจะเก็บยังไงเนาะ7 นิ้วนะคะ จะเก็บแบบไหนเพื่อให้ทรงนะคะไม่เสีย ก่อนหน้านี้ค่ะที่อันแนะนำวิธีการแก้ไขไปนะคะ คือเราจะเก็บอยู่ 2 ส่วนใช่ไหมคะ ส่วนแรกก็คือส่วนของที่เป็นกลางหลังแบบนี้เนาะในส่วนของขอบเอว ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะคะ ก็ย้อนกลับไปดูก่อน หัวข้อชื่อคลิปว่าวิธีการเก็บเอวกางเกงยีนนะคะ อันก็อธิบายวิธีการเก็บเอวยีนโดยทั่วๆไปละ แต่ว่าตัวนี้ค่ะเก็บเข้าค่อนข้างเยอะ มันจะต้องมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ว่าเราจะเก็บจากส่วนไหนบ้าง ย้อนกลับไปของเดิมนะคะ ของเดิมก็คือส่วนของด้านบนเราจะเก็บจากขอบเอวตรงนี้ปกติ แล้วก็ทำการตีเกล็ดเพิ่มนะคะ ด้านหลัง2เกล็ดแบบนี้ แต่ทีนี้ค่ะพอเขาเก็บเข้าค่อนข้างเยอะ 7 นิ้วนะคะ มันไม่สามารถแก้แค่เท่านี้ได้นะคะ ถ้าไม่งั้นทรงจะเสีย ถ้าเกิดเราเก็บตรงนี้เข้าค่อนข้างมากมันจะเสีย อันนี้ก็เป็นกางเกงตัวอย่างนะคะ ที่เอามาให้ดูค่ะ ว่าเราเนี่ยค่ะจะเก็บส่วนไหนบ้างเนาะ ส่วนของด้านบนค่ะที่เป็น 7 นิ้วเหมือนเดิม เราจะเก็บแค่ส่วนของขอบเอวตรงนี้นะคะ เข้ามาเลย ไล่จากกลางหลังว่าตรงไหนคือกลางหลังนะคะ แล้วก็ถัวเฉลี่ยค่ะซ้ายขวาให้มันได้ 7 นิ้ว อันนี้ไม่มีปัญหานะคะ ผ่าน ทีนี้ค่ะมาในส่วนของตัวกางเกง เวลาที่เราจะเก็บอะค่ะ เกล็ดตรงนี้เราจะเก็บจากเกล็ดตรงนี้ค่ะ2เกล็ดอะแนะนำนะคะ เต็มที่อะไม่เกิน2นิ้ว ก็คือพับทบแล้วเนี่ยค่ะ รวมแล้วเนี่ย1บวก1ใช่ไหมคะ ก็เป็น2นิ้ว เต็มที่ค่ะ ตรงนี้ได้เต็มที่แค่2นิ้ว ฝั่งละ2นิ้วใช่ไหมคะ ก็คือ2นิ้วก็คือ2บวก2ก็เป็น4นิ้วละ ของที่เขาต้องการคือเขาต้องการเก็บ7ใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ เราก็2บวก2ก็เท่ากับ4นิ้วละ ทีนี้ค่ะ มันก็จะเหลืออีก3นิ้วใช่ไหมคะ ที่มันจะต้องเก็บเพิ่มเติม เราจะเลือกเก็บจากบริเวณด้านข้างตัวนี้นะคะ ด้านข้างตะเข็บของกางเกงค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน กางเกงของนักเรียนที่เขาส่งมาให้อันดูนะคะ คือส่วนนี้มันจะมีหมุด ส่วนของกระเป๋าด้านข้างค่ะ มันจะมีหมุดด้วยตรงนี้นะ แล้วก็ลองสังเกตดูนะคะ กางเกงยีนเนี่ย แพทเทิร์นชิ้นหน้าเนี่ยมันจะเล็กกว่าด้านหลังนะคะ มันจะเห็นไหมคะว่าตะเข็บเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ตรงบริเวณตะเข็บข้างเป๊ะ มันจะเลื่อนมานิดนึง ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ เนื่องจากว่าแพทเทิร์นชิ้นหลังเนี่ยมันใหญ่กว่าอยู่แล้ว ในการเก็บนะคะ อันไม่แนะนำเก็บข้างหน้า อันแนะนำว่าเก็บแค่ส่วนของด้านหลังนะคะ เดี๋ยวอันวาดภาพให้ดูนะ จากภาพนี้นะคะที่มองเห็น นี้นะคะ ภาพที่มองเห็นกางเกงยีนตรงนี้ ตรงนี้คือขอบเอวนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือตะเข็บด้านข้างนี้นะคะ อันนี้คือกระเป๋านะคะ แล้วก็อันนี้คือกลาง อันนี้คือส่วนของด้านหลังเนาะ เวลาที่เราจะเก็บอะค่ะ อย่างที่บอกไป คือเราจะไม่เก็บรวบแบบนี้นะคะ เราจะไม่เก็บรวบมายาวแบบนี้ ด้านข้างเราจะไม่เก็บแบบนี้เลย เหตุผลก็คือ 1 คือปากกระเป๋าเนี่ยค่ะ มันจะเสียทรงนะคะ 2 มันจะติดหมุดตรงนี้ค่ะ เป๊กหมุดเหล็กๆเป๊กหมุดที่เป็นเหล็กตรงนี้ค่ะ มันจะติดเนาะ ไม่แนะนำให้เก็บรวบ ฉะนั้นเราจะเก็บแค่ในส่วนของด้านหลัง ตรงนี้อันขออนุญาตลบนะคะ เมื่อกี้นี้ย้อนกลับไปนะคะ ก็คือเราจะเหลืออยู่ที่ 3 นิ้วใช่ไหมคะ ที่เราจะต้องเก็บเพิ่ม วิธีการค่ะ วัดจากส่วนนี้นะคะ ตะเข็บด้านข้างเนี่ยวัดออกไปค่ะ 1.5 วัดออกไปจากตรงนี้นะคะ นี่จุดเนี้ยอยู่ที่ 1.5 นี่ค่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ วาดเส้นลงมานะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยม ลงมาแบบนี้ ส่วนของตรงนี้ค่ะ คือส่วนที่เราจะเก็บแค่ส่วนของด้านหลังกางเกง ด้านหน้าจะไม่ยุ่งนะคะ เพราะว่ามันมีปากกระเป๋า แล้วก็มีติดหมุด เราจะไม่ยุ่งของด้านหน้าเนาะ ส่วนตรงนี้ค่ะ เราจะเก็บแค่ส่วนของด้านหลัง แล้วก็วัดออกมา นี่นะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นเกงของลูกค้าอันนะคะ ไม่สามารถที่จะทำตัวนี้ให้ดูได้เนาะ อันนี้ก็จะวาดภาพให้ดูค่ะ แต่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นภาพชัดเจนเนาะ เนี่ยค่ะ เก็บจากด้านข้าง นะคะ ก็คือเราจะเก็บทั้งสองฝั่งนะคะ ก็คือมันจะอยู่ที่ 3 นิ้วใช่ไหมคะ ที่เราจะเก็บก็คือเก็บจากด้านข้างตรงนี้ 1.5 ฝั่งนี้ค่ะ 1.5 ก็ไล่มาเลย นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เนาะ โอเค ขั้นตอนก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ สรุปอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนของด้านบนเก็บจากขอบเอวตรงนี้นะคะ 7 นิ้ว เก็บไปเลยไม่มีปัญหา ส่วนของด้านล่างที่มันเป็นรอยต่อของขอบเอวนะคะ ระหว่างตัวกางเกงกับขอบเอวตรงนี้ เนี่ยค่ะ เราจะต้องเก็บ ตามที่อันบอกไปเนาะ คือเก็บจากเกล็ดค่ะ 2 นิ้ว ฝั่งละ 2 นิ้ว รวมเป็น 4 นิ้ว เหลืออีก 3 นิ้วค่ะ มาเฉลี่ย เก็บจากด้านข้าง ก็คือฝั่งละ 1.5 ด้านข้างที่เราเก็บเราจะไม่ได้เก็บรวบ แต่เราจะเก็บแค่ส่วนของแพทเทิร์นชิ้นหลังนะคะ วัดจากส่วนตะเข็บนะคะ ออกไปด้านหลังฝั่งละ 1.5 แล้วก็ไล่เป็นสามเหลี่ยมลงมา ในการไล่นะคะ ดูให้ดีว่ามันมีผลกระทบกันกับกระเป๋าไหมมีผลกระทบกันกับสะโพกไหม ส่วนนี้คือส่วนของสะโพกนะคะ คือเราเนี่ยต้องพยายามดูว่าลูกค้ามีปัญหาสะโพกได้ไหม ถ้าเกิดว่าเขาไม่เก็บสะโพกก็ไล่นะคะ ตั้งแต่สะโพกบนลงมาอย่าให้กระทบกันกับสะโพกล่าง นี่คือสะโพกล่างนะคะ ต้องระวัง เพราะถ้าเกิดเราค่ะ slope ลงมามาก สะโพกมันก็จะเล็กลงไปด้วยนะคะ อาจจะเสียทรงได้ เขาอาจจะใส่ไม่ได้เนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการแก้ไขกางเกงยีนนะคะ ที่มีปัญหาเอวใหญ่ แล้วก็ต้องการเก็บแค่เอว เก็บเข้าเยอะด้วย ก็ใช้วิธีการนี้ได้เลยค่ะ